กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางภูเขาสูงที่ถูกห้อมล้อมด้วยหมอกหนา มีเด็กสาวผู้หนึ่งชื่อลินดา ผู้ที่มักจะรู้สึกเหงาและสับสนในชีวิต เธออยากรู้ว่าอะไรคือความหมายของชีวิต และทำไมชีวิตของเธอดูเหมือนจะมืดมนเสมอเหมือนท้องฟ้าในคืนที่ไร้ดวงดาว ทุกครั้งที่เธอเดินออกไปนอกบ้านในยามค่ำคืน เธอจะมองท้องฟ้าแล้วตั้งคำถามในใจว่า ทำไมดวงดาวถึงส่องแสงให้คนเห็น แต่ทำไมชีวิตของฉันกลับมืดมิดและหาทางออกไม่เจอ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีแสงสว่างที่จะนำทางไปข้างหน้า คืนหนึ่ง ขณะที่ลินดากำลังนั่งอยู่บนเนินเขา เขาดูท้องฟ้ายามค่ำคืนอยู่ ก็มีชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามา ชายชราคนนั้นมีหนวดเครายาวและตาเปล่งประกาย เหมือนรู้สิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้ เขาหยุดยืนข้างๆลินดาและยิ้มให้เธอ สาวน้อยถ้าเธอมองท้องฟ้าอย่างใกล้ชิด จะเห็นว่าแม้ในคืนที่มืดมิด ก็ยังมีดวงดาวส่องแสงอยู่เสมอ ชายชราพูดขึ้น ลินดารู้สึกแปลกใจ ทำไมดวงดาวถึงส่องแสงในคืนที่มืดมิด เธอถามไปอย่างสงสัย ชายชรายิ้มและพูดว่า ทุกคนล้วนแต่มีช่วงเวลาที่ชีวิตมืดมน แต่ความหวังยังคงมีอยู่รอบตัวเรา สิ่งที่สำคัญคือเธอต้องรู้จักค้นหาและมองหามันอย่างไม่ยอมแพ้ ชายชราบอกให้ลินดาออกเดินทางไปตามหาความหมายของชีวิต โดยให้คำแนะนำว่าในทุกย่างก้าวที่เธอเดินจะเป็นก้าวที่ทำให้เธอเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้มากขึ้น ลินดาตัดสินใจออกเดินทางตามคำแนะนำของชายชรา เธอออกจากหมู่บ้านและมุ่งหน้าไปยังที่ไกลโพ้นที่เธอไม่เคยไปมาก่อน ท่ามกลางภูเขาสูงชันและทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เธอต้องเผชิญกับทั้งลมหนาวและฝนที่ตกหนักแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ในระหว่างการเดินทาง ลินดาได้พบกับผู้คนหลากหลายที่ต่างก็เผชิญกับปัญหาของตนเอง มีชาวไร่ผู้หนึ่งที่ต้องต่อสู้กับน้ำท่วมที่ทำลายพืชผลของเขา มีหญิงสาวที่สูญเสียครอบครัวไปในอุบัติเหตุ และเด็กชายที่เคยฝันจะเป็นนักดนตรี แต่ไม่สามารถสอบเข้าโรงเรียนดนตรีได้ ทุกคนล้วนเผชิญกับความยากลำบาก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายังคงยืนหยัดได้ คือการมองหาความหวังและไม่ยอมแพ้ ลินดาเริ่มเรียนรู้จากพวกเขาว่าความหวังไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากปัญหา แต่คือการก้าวไปข้างหน้าแม้ในยามที่ท้อแท้ เมื่อเธอไปถึงบนยอดเขาสูงที่สุดในท้องถิ่น ลินดาได้มองไปบนท้องฟ้าอันใหญ่กว้าง เธอได้เห็นดวงดาวที่ส่องแสงเจิดแจ้งอยู่บนท้องฟ้า ในความมืดมิด เธอรู้สึกถึงความสว่างในใจและเข้าใจในทันทีว่า แสงแห่งความหวังไม่ได้มาจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราเอง แม้ในยามที่เรารู้สึกว่าท้อแท้หรือหมดหวัง ความหวังก็ยังคงอยู่ในตัวเรา ทุกคนเราแค่ต้องเปิดใจและมองหามัน ลินดาพูดกับตัวเอง ลินดาเริ่มเข้าใจว่าความหวังไม่ได้อยู่แค่ในฝันของคนอื่น แต่คือการที่เรามีความเชื่อและกล้าที่จะเดินต่อไป แม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ลินดาเริ่มเล่าเรื่องราวของการเดินทางให้คนอื่นๆฟัง เธอเล่าถึงสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากผู้คนที่เธอพบ และแบ่งปันประสบการณ์ที่ช่วยให้เธอค้นพบแสงแห่งความหวังในใจ ลินดาไม่เพียงแค่บอกเล่าถึงความหวังที่เธอพบ แต่ยังช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน ให้พวกเขาเห็นแสงแห่งความหวังในชีวิตของตัวเอง แม้ในเวลาที่ยากลำบาก นิทานเรื่องนี้สอนเราให้รู้ว่า แม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด ความหวังยังคงมีอยู่เสมอ มันอาจจะซ่อนตัวอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็น แต่หากเรามีความกล้าที่จะมองหามัน เราจะพบว่าแสงแห่งความหวังอยู่ในทุกย่างก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า และเมื่อเราเปิดใจรับมัน เราจะพบว่าชีวิตมีความหมายและเต็มไปด้วยความหวัง แม้ในวันที่ท้อแท้ที่สุด ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จตลอดกาล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ